จังหวัดเชียงรายหนึ่งในพื้นที่ที่ได้รับความเสียหายจากเหตุการณ์แผ่นดินไหว ซึ่งเกิดขึ้นเมื่อวันที่ ห้า พฤษภาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ในเวลา สิบแปดนาฬิกาแปดนาทีโดยมีจุดศูนย์กลางอยู่ที่อำเภอแม่ลาวลึกลงไปในดิน หก กิโลเมตร ซึ่งถือว่าตื้นมากจนสร้างความเสียหายให้กับ เจ็ด จังหวัดที่อยู่ติดกับจังหวัดเชียงราย ในพื้นที่จังหวัดเชียงรายได้รับความเสียหายถึง เจ็ด อำเภอ สี่สิบเจ็ด ตำบล สี่ร้อยเจ็ดสิบแปด หมู่บ้าน บ้านเรือนเสียหายกว่า หนึ่งหมื่น หลังคา เป็นระยะเวลา หนึ่ง ปีเต็มที่เหตุการณ์ครั้งนั้นได้เกิดขึ้น เราไปดูกันซิว่าพี่น้องประชาชนในพื้นที่ได้รับความเสียหายจากเหตุการณ์ดังกล่าวในปัจจุบันนั้นจะอยู่กันอย่างไร
ก็กลัวอยู่ ตอนแรกว่าก็กลัวเออ นอนไม่ได้ ไม่เคยเจออย่างนี้เลย ไว้นาน ถ้าแหวนแรงๆนี่มันสักสองครั้งเนี่ยไหวแรงที่สุดเลย บ้านมันก็ล้มทั้งหลัง เอาพี่ก็โดดลงจากบ้านมา
วันนั้นเด็กๆมันออกไปหมดนะครับออกไปแต่ผมก็อยู่มัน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 ล่มทั้งหลังเลยครับมันล่มทั้งหลังเลย ผ่อนผวาอยู่ครับผมก็ยังคิดอยู่นะว่าจะครบรอบวันที่ห้านี่ผมก็กลัวอยู่คิดว่ากลัวมันจะซ้ำมาครับ
ยังกลัวอยู่ถึงวันนี้ว่า ถ้าถึงครบรอบวันที่ห้านี่ เจ้าจะอาจจะอยู่ว่าอยู่ข้างนอกก็นะเจ้าเวลามันมามันมาตั้งปืนมันมาเวลาไหนกะ
สิ่งที่จำเป็นเร่งด่วนก็เป็นเรื่องของการให้ความรู้ในทุกภาคส่วนโดยเฉพาะอย่างยิ่งการปลุกจิตสำนึกในเรื่องของความปลอดภัยและเข้าใจและเรียนรู้ในเรื่องของแผ่นดินไหวว่า เป็นภัยประจำถิ่นของจังหวัดเชียงรายนะครับโดยทางจังหวัดได้ดำเนินการอบรมให้ความรู้ในทุกกลุ่มเป้าหมายตั้งแต่นักเรียนและเยาวชนนะครับในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นี้มติคณะรัฐมนตรีได้ให้มีแผนป้องกันบรรเทาสาธารณภัยแห่งชาติปี ห้าแปด ซึ่งกำหนดให้ทาง จังหวัดทุกจังหวัดนะครับจะต้องทำส่งให้ทันเดือนมิถุนายนนี้ก็จะเป็นนิมิตหมายที่ดีที่เราจะให้ทุกภาคส่วนนะครับไม่ว่าจะเป็นภาคประชาสังคมลงมาขึ้นมา องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นส่วนราชการที่เกี่ยวข้องทุกแห่งจะไม่ใช่เรื่องการขอความร่วมมือแต่เป็นหน้าที่เป็นการบังคับเลยนะครับว่าจะต้องมีหน้าที่ในการปฏิบัติงานร่วมมือกันอย่างไร
เหตุการณ์แผ่นดินไหวที่จังหวัดเชียงรายถือว่าเป็นเหตุการณ์แผ่นดินไหวที่รุนแรงที่สุดของประเทศไทยที่บันทึกไว้ จังหวัดเชียงรายได้เกิดเหตุการณ์แผ่นดินไหวมาแล้วหลายครั้งในอดีตจนถึงปัจจุบัน ดังนั้นหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต้องลงไปให้ความรู้ความตระหนักในการเตรียมตัวรับมือแผ่นดินไหวในครั้งต่อไปให้กับพี่น้องประชาชน ซึ่งจะช่วยให้การสูญเสียลดน้อยลงไปไม่มากก็น้อย จักรพัฒน์แสนภูธรรายงาน